วันนี้เรามาบวงสรวงนะคะซีรีส์เรื่องมายา ซึ่งเป็นงานของทาง Viu Original นะคะ แล้วก็ change2561 เป็นผู้ผลิตค่ะ ก็มายาเป็นเรื่องราวของ โลกในสังคมปัจจุบันนะคะ ที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองเห็นมันอาจไม่เป็นจริง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเชื่อแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ค่ะก็คอนเซปต์จะประมาณนี้ค่ะ ต้องคุยกับทางวิว
ครับผม
ทางวิวเป็นไงฮะมองเห็นอะไรถึงจะ เอามาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้ฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าวิวอ่ะบ้านวิวร่วมมือกับพี่ฉอดอ่ะมานานหลายปีมากแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพวก Club Friday The Series หรือ Variety Show เนี่ย
Club Friday The Series ของเราทุกซีซั่นอยู่ในวิวค่ะ
อยู่ที่เราใช่แล้วก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของพี่ฉอดที่พี่ฉอดทำ Club Friday มาครับต้องบอกว่าเป็นยอดแบบ top view ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมั่นใจว่าบ้าน Change เนี่ยน่าจะมีฝีไม้ลายมือที่มันเหมาะกับลูกค้าของวิวนะครับก็เลยได้ปรึกษาพี่ฉอดเรื่องของโปรเจกต์มายาแล้วก็คิดว่าคอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยที่มันน่าจะ ตรงกับประเทศไทยณตอนนี้นะครับบางทีก็คนเราก็อยากจะ wannabe อยากจะอัปเกรดชีวิตมันก็ตรงคติกับมายาเลยคิดว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะ reflect สังคมได้ดีแล้วก็สะท้อนสังคมได้ดีแล้วก็เข้มข้นสนุกแซ่บแน่นอนครับผม
ความเข้มข้นมันจะประมาณไหนครับพี่ซีรีส์เรื่องนี้
ก็แซบอยู่ แซบอยู่ค่ะคือใช่ก็ต้องใช้คำว่าเข้มข้นเนาะมันเป็นเรื่องราวของความเข้มคือคำว่าเข้มข้นมันแปลได้หลายอย่างนะคะมันมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ที่มันเป็นความเข้มข้นที่อย่างที่พี่บอกว่ามันน่าจะเหมาะกับสังคมประเทศไทยในวันนี้ที่มันมีความเข้มข้นเหลือเกิน
<laughs> ใช่ครับใช่ อ่า
ทุกวันนี้เราก็เจอกับเรื่องเข้มข้นกันอยู่ทุกวันอันนี้เราก็ไม่รู้ตอนนี้ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ไม่รู้ว่าอันไหนแบบจริงหรือไม่จริงกว่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็น่าจะเข้ากันได้ดี
พี่ชาวเรื่องนี้มันจะสะท้อนสังคมไทยในยุคปีไหนอะฮะ
ช่วงนี้แหละค่ะปัจจุบันเลยค่ะ
ยุคปีนี้เลยเหรอฮะ
ปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันเลยค่ะ
ปัจจุบันเลยใช่ไหม
ปัจจุบันเลย
วันนี้เลยค่ะ วันนี้
ดูปุ๊บจะเอ๊ะเลยว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดหรือเปล่าอะไรอย่าง
เอ๊ะใคร
อ่า
งี้ เอ๊ะเคสนี้หรือเปล่านะอะไรประมาณ
อาจจะคุ้นๆเอ๊ะคุ้นๆ
ใช่ ครับ
พี่เอสในเรื่องของ
คุยกับพวก
production แล้วเรื่องนี้เป็นไงฮะ ในเรื่องของทีมเบื้องหลัง
ก็เรียกว่าก็ดูเดือดอยู่ครับ เรื่องนี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องของ การปะทะในส่วนของอารมณ์ของตัวละครนะครับ คือมีทั้งหลาย gen มากครับทั้ง gen ใหญ่เนี่ยตัวละคร gen ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าฟาดแล้วก็ทุกตัวละครคือมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เราบอกนะครับมายามันคือเป็นเรื่องราวของคนในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งบางทีเราก็อาจจะแบบ รู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นนั่นคือคอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับรวมไปถึงตัวของ gen แบบพระนางนะครับ gen เล็กก็จะแบบก็ดูเดือดมากโดยเฉพาะตัวนางเอก เรียกว่าปันปันต้องแบก ต้องแบกต้องแบกครับ
Casting ชุดนี้มาได้ไงครับ
โอ้จริง ๆ ก็ใช้เวลาสักระยะใหญ่ ๆ เลยครับ เพราะว่าแต่ละตัวละครคือเรื่องเนี้ย เน้นฝีมือ
อืม
ต้องบอกเน้นฝีมือ เพราะว่าทุกตัวมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วต้องทุกคนมันมีเรื่องราวในตัวเอง แล้วก็มันต้องมาฟาดกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการดูตั้งแต่ EP 1พี่บอกก่อนนะว่าดูตั้งแต่ EP 1ต้องดูตลอด เพราะว่าไม่งั้นคุณตามไม่ทัน เรื่องจะเดินเร็วมากๆจริง ๆ ครับผม
แต่บางคนที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีหรือบางคนที่คิดว่าเป็นคนไม่ดีอาจจะดีก็ได้
โอเคแล้วตัวละครมีใครรับบทเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวก่อนผู้กำกับก่อนไหมคะคุยกับผู้กำกับนิดนึงก่อนนะคะเชิญ
นี่แหละ ร่วมกับก่อนครับ
อ่ะพี่เคครับ
ผู้กำกับก่อน
สวัสดีครับ
นี่รับบทหนักครับ
พี่ฉอดเขาบอกแล้วเข้มข้นมากเป็นไงครับ
ใช่ครับก็เข้มข้นมากแต่ก็โชคดีที่ได้นักแสดงที่มาทำงานแล้วก็ ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับแต่หมายถึงว่าเรื่องอื่นๆใดๆก็ความเข้มข้นก็ทุกคนได้พูดไปหมดแล้วฮะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของซีนอารมณ์มันมีเยอะมากที่ต้องปะทะกัน
มากครับมากครับ
กับ
ในหลายๆตัวละครนะอย่างพี่คเดียนะครับ สาริสาแล้วก็ปันปันหรือว่าพี่สนเองก็ตามอย่างวันนี้พี่แซมไม่ได้มาไงฮะคือทุกตัวละครมันมีบทบาทในเรื่องมากๆแต่ก็ไม่อยาก
อืม
spoil เนาะอยากให้ไปดู
ต้องไป
ก็อย่างที่บอกอย่างที่พี่ฉอดบอกว่าจริงๆแล้วมันปัจจุบันมากๆนะฮะไม่รู้ว่าจริงหรือละครอันนี้อาจจะ
อืม
สับสนอยู่ถ้าดู <laughs> ครับ
มีใส่อะไรเข้าไปบ้างครับกับในเรื่องของความสมจริงต่าง
ผมว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆอย่างเช่นของปันนะฮะปันได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างได้เปลี่ยน character บางอย่างแล้วก็กล้าที่จะแสดงในบางด้านมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วย พี่สนก็เหมือนกัน
ที่สุดไง
ก็ advance ขึ้นเยอะเลยครับ เขามีฉายา
ชายาก็ไงชายา
ฉายาว่าอะไร อะไรเอ่ย
ไม่ใช่จากเรื่องเก่าจากเรื่องเก่า
จำไม่ได้เนี่ย
อะไรมิด
เราวัด
เขามีสารวัตรเขาเป็นสารวัตรติดมาจากเรื่องเก่าครับแต่เรื่องนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิมครับ
อ่า อ่า
ครับผม ครับ
เต้น
ครับผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
อ่ะงั้นต้องมาที่ปันปัน
มันป่า
ไปกับที่สอง
เรื่องบทบาทตัวละครเลยรับบทเป็นใคร
ก็ <laughs> ในเรื่องนี้ปันปันรับบทเป็นเมย่านะคะ ก็คือเป็นการพลิกบทบาทให้ดูโตขึ้น ดู advance ขึ้นดูแบบเป็นคนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีการเวิร์กช็อปต้องมีการ ฝึก เวิร์กช็อปตัวละครขึ้นเยอะมาก คือเปลี่ยนยันท่าเดิน เปลี่ยนยันเสียง เปลี่ยนยันแบบ movement ร่างกายอะไรอย่างงี้เลยค่ะ คือเป็นคนละคนกับปันปันตัวจริงเลยคือแบบปุ๊บไปเลย
เรียนกันเลย
ใช่อ๋อแล้วก็มีต้องเล่นเชลโลด้วยค่ะแล้วปันเนี่ยก็คือ
เป็นนักดนตรี
เรื่อง skill ดนตรีคือศูนย์ คือต้องไปเรียนเชลโลแบบเรียนท่าเรียนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซ้อมกันเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
มันเวลาเราบอกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองหมดเลยทีนี้มันยากมันต้อง challenge ขนาดไหนในการที่จะต้องจำคงความเป็นตัวละครคนนั้นไว้
เรียกว่ายากมากเลยค่ะเพราะปกติเวลาที่เราเล่นน่ะเราก็จะเป็นตัวเองของเราในบางทีแต่พอเราเล่นปุ๊บเนี่ยคือบางทีมันต้องเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันโมเมนตัมของการพูดคือปกติแล้วเราเป็นคนพูดจาแบบนี้แต่ในเรื่องนี้เมย่าเขาจะเป็นคนที่พูดช้าหน่อยพูดนิ่งๆโต อย่างเงี้ยค่ะเราต้องปรับยันแบบทุกช็อตเลยจริงๆ
ปวดหัวในการ in out ตัวละครระหว่างตัวปันปันกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปวดค่ะได้อยู่ยากได้อยู่
มันมีอันไหนที่ยากสุดสำหรับปันปันเนี่ยทำแบบซีรีส์เรื่องนี้
โอ้
ในเรื่องของบทบาท
ยากเลยเพราะว่าเราต้องเข้ากับทุกคนเข้ากับคนนี้เราจะต้อง เป็นตัวละครนี้แต่ว่ามี intention มีจุดมุ่งหมายแบบนี้กับตัวละครนี้ซึ่งไม่เหมือนกันกับในแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยบางตัวละครเราเป็นตัวเองในเรื่องคือมันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะ
มีฉากที่ต้อง challenge เป็นพิเศษไหม
ฉากที่เข้ากับใครอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ปันว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เดี๋ยวรอดู trailer รอดู teaser เลยเห็นปุ๊บทุกคนก็จะแบบว่าว้าวแล้ว
มาพี่สุ
ครับผม รับบทเป็นอคินนะครับก็เป็นลูกเจ้าของห้างที่เราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับครอบครัวเพราะว่านางเอกเนี่ยเขามีอะไรซ่อนอยู่นะครับเขาต้องการเข้าหาครอบครัวเราเพราะอะไรเราก็ต้องไปหาเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้ก็คือเป็นปันแบกเนาะส่วนผมอะละครอคินคือแบกเป็นปันคนเดียว จับโยนไปโยนมา คือ
แบบไหนครับแบบไหน
ไม่ รุนแรงไงเฮ้ยยังไงต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่สนุกเหมือนกัน จากเรื่องที่แล้วตรงสารวัตรเนี่ยก็จะเป็นคนสุภาพเนาะอาจจะมีความร้ายแต่ว่ามีความสุภาพแต่เรื่องนี้ผมไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะเรื่องนี้ก็จะดุดัน ดุดันจริงๆครับผม
แต่ผู้กำกับเขาบอกเมื่อกี้ว่าแซ่บมาก
ความแซ่บเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บยังไงพี่
แซ่บยังไงหรอไม่อยาก spoil เลย
เดี๋ยว รอดู
เราดูดีกว่าเราดูดีกว่า
ปุ๊บคือแบบ
นะครับ
ยิ้มๆได้ไหมยิ้มๆได้ไหมเพราะว่ามันแซ่บมันหลายอย่างมากเลยครับว่าแซ่บ
เนี่ยค่ะแบ่งกัน
แซ่บกว่าสารวัตรมิตร สารวัตรมิตรนี่เป็นน้องๆเลย ครับผม นะฮะ
คู่ต่อไป
พี่รักคนเลยคนต่อไปแล้วพี่ฉอดเรียกเลยก็ได้
พี่สายกับ
พี่สาย
คู่สอง
ค่ะ เฉลยเลยเหรอคะ คู่สองเฉยเลย
เป็นยังไงบ้าง
รับใครรับบทเป็นพี่สายรับบทเป็นอะไรก่อน
ครับก็รับบทเป็นอินดี้ครับผมอินดี้ก็เป็นเพื่อนกับ ปันปันเพื่อนกับเมย่ามาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่างเป็นสาย support ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
อ่า
ค่ะ แพรรับบทเป็นลิสาค่ะ เป็นลูกของท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่นายก
เป็นใครนะ
รัฐมนตรี
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีเฉยๆไม่ใช่นายก
แล้วไงถ่ายนานแล้ว แล้วก็อาจจะเป็น ตัวร้ายที่รักเธอแบบอาจจะร้ายพอรักหรือเปล่าอะไรบางอย่าง
คู่เราเป็นยังไงฮะ
เอาเราสองคนใช่ไหม
เราเรียกว่าคู่ได้เหรอ เรา นิยามว่าคู่กัดดีกว่า เจอกันก็ตีกันตลอดครับผม
แต่ได้
คู่เขาแบกคู่เรากัดกัน
กัดกัน เราก็แบกเขาขึ้นรถเหมือนกัน
เราเป็นสายซิ่งค่ะ
การทำงานสองคนนี้ฮะด้วยกัน
ความจริงสนุกนะ หมายถึงว่าตอนแรกอะไม่เคยเจอพี่สายมาก่อนแล้วก็แบบว่ามาเจอกันที่กอง เอ้ยไม่ใช่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันที่กองเลย ตอนแรกก็แบบกังวลว่ายังไงวะเหมือนแบบมากองก็แบบไม่ค่อยได้คุยกัน เหมือนเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาหรือก็อยู่ในมุมของหนูแล้วเข้ายังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่พอถ่ายไปถ่ายมาก็รู้สึกว่าก็เข้ากันได้ก็สนุกสนุกค่ะ ชอบมากเวลาเข้าด้วยกันสนุก
ที่ทำไมถึงว่าชอบมากคือเลย
มันมีความแบบ
ด้วยตัวบท
ด้วยตัวบทสนุกมากอะหมายถึงว่ามันกัดกันมีความแบบเล่นหยอกล้ออะไรเงี้ยกวนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่จะไม่เครียดเท่าไหร่
คือเขาเวลาเขาอยู่กับพ่อก็เป็นแบบนึง อยู่กับผู้หญิงก็เป็นอีกแบบนึงพออยู่กับสายลับก็เป็นอีกแบบนึง ก็มีหลากหลาย character
หลากหลายอารมณ์
หลากหลายอารมณ์
พี่สายการทำงานเรื่องนี้เลยครับพี่สายทำงานกันเรา
ก็กับแพรวก็สนุกดีครับ อย่างที่แพรวบอกว่าตัวบทมันเวลาเราเจอกันค่อนข้างที่จะแบบปะทะกันซะส่วนใหญ่ตีกันซะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เวลาเรากับปันปันอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบดราม่าซีเรียสซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องของการปะทะเป็นเรื่องของลักษณะคล้ายแอคชั่นหรือว่าเป็นเรื่องของซีนอารมณ์ที่ต้องปะทะกัน
โอ้ยบอกไปก็ spoil หมดเลยสิ
แสดงว่าต้อง
ช่วยเลยนะ
บอกได้เหรอ
สายยังไง
คือพอผมก็จะเป็นพ่อที่แบบว่า spoil ลูกจนลูกแบบนิสัยเสียนิดนึง ก็จะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเขาอะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แต่พอเขาไม่ได้เจอกันเนี่ยเขาจะเป็นตัวของตัวเองที่เขามีความสุขในอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนการพัฒนาความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้มาจีบจีบกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ทะเลาะกันแต่ว่ามัน รู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆนี่พูดแทนพูดให้สองคน
ฟินฟิน ฟิน
ฟินกันไป
อย่างนั้นใช่ไหมพี่สาย
ใช่ครับผม <laughs> ตามที่พ่อบอกเลยครับ
นั่นสิมันต้อง switch mode ยังไงพี่สายปกติเราเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะ อยู่เห็นแต่หน้าแบบว่า
คือ ผมเอาจริง ๆ ก็ไม่ได้สวิตช์ขนาดนั้นเอาคือก่อนหน้าเล่นวายเราก็ เล่นอะไรแบบนี้มาอยู่แล้ว แต่แบบ มันก็จะมีความไม่ค่อยชินในการแบบว่ามีในกองมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะที่ผ่านมาคือเราอยู่กับแก๊ง ก็จะมีความแบบนิดนึง
หรือว่าแรกๆมานี่เราเกรงๆเลยเพราะว่าเจอผู้หญิงบ้างปกติอยู่ผู้ชายดู
มีเกรงบ้างครับมีเกรงบ้างก็ยังโชคดีที่เราได้มีเวิร์กช็อปกันก่อน
ไปอยู่โรงเรียนชายล้วนมานาน
ใช่
จะสาวๆ
พี่เอ็มอยู่แล้วบทบาทของพี่เอ็มเลยแล้วกันครับ
เป็นรัฐมนตรีนะครับ ก็เนี่ยเป็นพ่อของน้องแรมนี่แหละ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบฟาดฟันกับพี่แซมครับ เราจะเป็นคนที่แบบว่าหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ย เป็นคนวางแผนเรื่องราวหลากหลายมากมายคอยปั่นหัวพี่แซมทำให้เรื่องราวเขาครอบครัวเขาดูวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นน่ะมันทำให้ มันเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาได้รักกันพระเอกนางเอกได้คู่นี้ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นจุด ตรงกลางสำคัญเหมือนกัน
ก็เป็นไอ้ตัววางแผนที่แบบสุดท้ายกลายเป็นว่า เขาได้กันหมดเราก็ไม่ได้อะไร
อยากได้บ้าง
ครับผม
สาวไหมคะ
เชิญฮะเชิญสาวฮะ
มาเลย
สาว
สาวสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดียวด้วยเลยก็ได้
โดนผมที่คาเวียร์ป๊อปอยู่ข้างหลัง
ไม่นึกว่าตัวเองไม่สาวแล้วไง
ใส่ด้วยยิ่งใส่ด้วยเลย
สาวด้วยกัน
สี่สาว อ่ะงั้นสี่สาวนี่แต่คนรับบทเป็นไงยังไงก่อนเลยครับ
คเดียรับบทเป็นปานแก้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชอนะคะพี่เอสแล้วก็วิวด้วยที่เลือกคเดียแล้วก็ขอบคุณพี่เค ที่แบบเราได้มาคุยกันก่อนคเดียจะเห็นบทก่อน 10 ตอนทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการบ้านได้ง่ายขึ้น แล้วก็ จริงๆไม่อยาก spoil มากค่ะ จริงๆบทเนี้ยคเดียอ่านอ่ะคเดียร้องไห้เลยนะในบางที คือบางทีมันมีอะไรที่มันลิงก์กับชีวิตจริงด้วย แล้วก็มีสิ่งที่มันเข้ามามากมายคเดได้คุยมีโอกาสคุยกับพี่เค ก่อนที่เราจะถ่ายกันนะคะ แล้วก็มีการคิดให้มันมีมิติขึ้น ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากเพราะเดี๋ยว spoil แต่ว่าต้องขอขอบคุณinspiration ของคเดที่ปกติคเดจะใช้อะนะคะ ก็ต้องขอบคุณเต้ภาวิทเป็น artist ที่เป็น painting ชื่อ The Punch ทุกวันมันทำให้คเดเดินออกไปกองถ่ายตอนตื่นตี 5ไปกอง แล้วมันรู้สึกว่าเรามีพลัง ขอบคุณพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ อยู่ใน list ในเพลงนี้ อยู่ใน list เรื่องมายาเยอะมาก เพลงของพี่ใหม่เจริญปุระรวมถึงเพลงของฝรั่งด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทั้ง inspiration ขอบคุณทุกคนแล้วนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงบางคนเคยร่วมงานมาแล้ว อย่างพี่แซมกับพี่แจ๊บเราก็จะรู้ว่า feel เป็นยังไงคาริสาก็คาเดียไม่เคยขอโทษ คาเดียไม่เคยร่วมงานกับน้องเลยแต่น้องเล่นแบบ คือธรรมชาติมาก ปันปันก็เปลี่ยนมาก แล้วก็อย่างสนเนี่ยคาเดียมีความรู้สึกว่ามีความตั้งใจที่จะพัฒนา คาเดียเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องเนี้ยจับตามองดูเขาให้ดีค่ะเขาเปลี่ยนเขาลึก เพราะฉะนั้นก็ทุกคนลึกหมด แล้วทุกคนช่วยกันหมด แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะสวัสดิการหรือว่าอะไรทุกคนเลยทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นมารวมทั้งนักแสดงสมทบที่มีบทพูดและไม่มีบทพูดค่ะ ขมวด
จบไม่ได้
จบ
ขมวดปึ้งรู้สึกพลาดมากที่พูดก่อนพวกหนูเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะค่ะ
เอาการศึกษาอย่างไรบทบาทของเรา
ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าหนูว่า 2 ปีที่หนูเข้าวงการมาหนูก็จะรับบทแบบ ตัวร้ายตัวอิจฉามาตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากพักไปเล่น comedy บ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบหยุดไปเล่น comedy เกือบ2 ปีอันนี้ก็เหมือนเป็นการ comeback บทร้ายที่รู้สึกว่าเอ้ยไปกองแล้วมันมาก แล้วก็ยิ่งแบบปันปันเรารู้จักกันอยู่แล้ว เราก็กล้าโดนตัวเขาแบบสะใจ อย่างพี่เขาเดียเขาก็เป็นคนบ้าพลังเวลาเข้าฉากด้วยแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่เกรงอะค่ะ เหมือนแบบใส่เท่าไหร่ก็ได้เขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้การแบบรับส่งพลังกันในกองสนุกมากๆค่ะ
เราต้องใช้ energy เยอะไหมในการฟาดฟันกับทั้งพี่คำดีทั้งฟันฟันเลย
แต่ไม่ต้องกลัวกองนี้ทุกคนออกกำลังกายค่ะ <laughs> คือกองนี้ทุกคนเป็นนักกล้ามเลยรู้สึกว่าเวลาเล่นกันแบบว่าผลักได้เต็มที่เลยค่ะเขาเบรกดีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีบาดเจ็บบ้างเนาะฉากที่เราเข้าด้วยกันก็มีเลือดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ
ใครเป็นคนทำคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจคุณตำรวจอยู่ตรงไหมเหรอ <laughs> มันก็จะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะจริงๆมันจริงๆยิ่งมีบาดแผลมันยิ่งทำให้เราจำตรงนั้นขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่ามันก็ รู้สึกถึงความเป็นนักรบดีนะคะเวลารบออกรบที่เราจะต้องตั้งใจทำงาน
ค่ะพี่เมโกะค่ะ
ค่ะน้องคาริสาค่ะเมโกะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็นแก๊งเพื่อนเนาะเราก็จะมีคาริสามีปันซึ่งเราอ่ะเป็นแก๊งที่โตมาด้วยกัน แล้วเราก็จะเห็นทุก
ก็ดูจริงใจต่อกัน
แน่นอน
เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีอยู่ในยุคสมัยจริง
ใช่ มีตัวตนอยู่จริง
อยู่แล้วเลย
ไม่ใช่อากาศ
จองเลยว่าใครอยากจะเป็นคนไหน
เลือกได้เลยจริงไหมคะ
หนูเนี่ยนะคะ แทนว่าอะไรหนูเนี่ยนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองเลยค่ะ เป็นคุณแม่ปันปันนะคะ ตัวเล็กด้วยนี่อิมแพค เป็นความกดเรียกอะไรเป็นพื้นฐาน เล่นเป็นพื้นฐานของปันปันแล้วกันค่ะ เพื่อให้รู้ว่าปันปันเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอะไรนะคะ เราจะได้เข้าใจ เป็นแม่ของสองหญิงเลยนะคะ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนท้ายเป็นอัลไซเมอร์ ก็เลยไม่รู้จะให้สัมภาษณ์อะไร
แต่ความเป็นอัลไซเมอร์มันยากเลยนะในการที่แบบ
สำหรับพี่พี่ว่ามันง่ายตรงพี่ลืมบทก็ไม่เป็นไร
แต่
ดีนะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ชอบมากเลยบางทีลืมบทก็อ๋อเมื่อกี้เรานึกได้
ไม่รู้ลืมในเรื่องหรือลืมจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากกดดันมาก รู้เลยว่าชีวิตเราเป็นยังไง เด็กที่เติบโตขึ้นมากับสิ่งแวดล้อมแบบเรา เขาถึงได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ตอนโตเป็นสาว ไม่ spoil เยอะเนาะ
ค่ะ
spoil เยอะไม่ได้
มันมีความดราม่าเยอะไหมระหว่างแม่กับลูก
เยอะค่ะ ที่ร้องไห้จากเรื่องตั้งแต่ตอนเด็กน้อยจนยันถึงได้บ้าไปเลย
เรื่องนี้ เรื่องนี้แม้ว่าแบบละครตัวละครทุกตัวมันมีความมีหลายมิติ มีที่มาที่ไปของการกระทำของเขาอะค่ะ ไม่มีตัวละครไหนจมหรือหายเลย
ใช่ค่ะดราม่าแต่ไม่เลี่ยนค่ะมัน
ใช่ค่ะ
สนุกมาก
Teamwork ค่ะ teamwork is everything
ตอนแรกหนูเล่นเป็นอะไรลูก
ตัวเล็กตัวเล็ก
จะได้พูดไหน
ลีน่าเล่นเป็นอะไรคะเล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นมายาวีตอนเด็ก
อ๋อสนุกไหมเรื่องนี้สนุกไหม
อาหารกองอร่อยไหมคะ
ก็อร่อย
โอเคค่ะ
นี่เขาทำอาหารเองก็เก่งนะใช่ไหม
เก่งนิดนึง
เก่งนิดนึง
ตอนเริ่มเล่นตัวเล็กกว่านี้
โตแล้ว
งั้นรบกวนพี่ฉอด
ได้เลยค่ะ
ขมวด
ทางวิวค่ะ เชิญมาขมวดนะครับ on air เมื่อไหร่คะ
อ๋อ on air วันพุธที่ 25 ครับ เดือนมิถุนาครับ2 ทุ่มครับ เราจะ on air ทีเดียว 3 ตอนแรกรวด แล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปจะเป็นอาทิตย์ละตอน เพราะว่าทำไมถึงปล่อย 3 ตอนแรกรวด เพราะว่ามันมีตัวเรื่องของตัวละครเรื่องของปมที่อยากให้ทุกคนอะเข้าใจในการเปิดตุ้มทีเดียวไม่อยากแบบให้รออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกลัวลงแดงอะไรเงี้ยเออ
มันจะมี special EP ไหมฮะ
จริงๆเราไม่ได้มี special EP ที่ตัดไปอย่างนั้นแต่ว่าเราคงมี behind the scene อะไรที่แบบว่า
behind the scene
ใช่ครับ
แต่เป็นเวอร์ชัน uncut เอ้าไม่ใช่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วลืมไป
เขาเรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้ว
แต่เต็มอยู่แล้ว
เต็มแน่นอนคือต้องบอกว่าเรื่องไหนที่อยู่บนวิวแล้วเป็นพี่สนกับน้องวันปันอ่ะ มันดีทุกอันจริงๆนะ และที่เป็นที่พี่ฉอดทำด้วย
Friday ครับ
อันนี้มั่นใจมากว่ามา
ครับ
พี่ฉอดเป็นพี่เอทีครับเรื่องนี้มันมีพี่แซมด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องถามนิดนึงนะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีความกังวลไหมครับว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับ
ก็วันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงทราบแล้วนะคะว่าทุกอย่างก็คงเรียบร้อยไปแล้ว จบไปแล้วนะคะส่วนเราเองก็ในช่วงที่มีปัญหาก็พอดีถ่ายทำคิวของพี่แซมเสร็จไปแล้วพอดีค่ะด้วยก็เลยไม่ได้มีปัญหาค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าที่ว่ามันจบอะเหมือนว่ายังไม่จบมีการคัดค้านจาก DSI
อะไรนะคะอะไรนะ
มีการคัดค้านจากDSIมาเหมือนกันก่อนหน้านี้
อ๋อพี่
กลัวว่ามันจะมี
พี่ไม่ทราบเรื่องเลยจริงๆอันนั้นต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ทราบเรื่องอะไร
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบตามมาถูกไหมเพราะการแสดงก็สิ้นสุดลง
ใช่ค่ะใช่ค่ะซีรีส์ค่ะ เราดูซีรีส์กัน
เออ
เราดูซีรีส์กัน ซีรีส์เราสนุกค่ะ
ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนสำคัญในซีรีส์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วยสำคัญยังไงเดี๋ยวต้องไปดู
สำคัญมากด้วย
สำคัญมากด้วยค่ะ
ก็คือคิดว่าผู้ชมน่าจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องใน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
ที่มาถึงตรงนี้พี่เข้าใจว่า คนดูก็คงดูละครนะคะ คงดูซีรีส์มากกว่า
ครับ
พี่เอสมีอะไรคะฝาก
อ่ะพี่ให้ฝากอีกทีนะ
มีอะไรจะฝาก
ก็คงต้องฝากซีรีส์แหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างสูงมากนะครับ ระหว่างวิวกับทาง change2561นะครับ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดมากจริง ๆ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าพยายามก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลไปเรื่อยๆนะเพราะว่างานซีรีส์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มแบบที่เป็น international แบบนี้ครับค่อนข้างจะต้องแบบถูกเผยแพร่ไปในหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาสำคัญมันน่าจะเป็นอะไรที่ mass มาก แต่ว่า มันน่าจะ mass ในมุมของคนที่สามารถเข้าถึงตัวละครได้ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเร็วๆนี้เดือนหน้าบอกก่อนว่าเดี๋ยวก็คงจะมี teaser ออกมาแล้วตามด้วย trailer ครับพี่เชื่อว่าแค่ teaser เองก็น่าติดตาม แล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของมายามากขึ้นว่าแต่ละตัวละครมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันยังไง แล้วก็ปมของตัวละครทุกๆตัวต้องบอกว่า ไม่มีใครที่มันแบบ ขาวเลยอ่ะ ทุกอย่างทุกตัวละครจะมีมุมที่ dark แล้วในความ dark นั้นนะครับ มันคือตัวที่งัดออกมาฟาดฟันแล้วก็ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นในแต่ละ EP อะครับ ตัวละครทุกตัวมันจะช่วยกันทำงานในการพุ่งไปข้างหน้า ยังอยากเลยอยากให้ติดตามทุกๆ EP เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่ง หลังที่แวะเวียนไปทำซีรีส์วายบ้างยูริบ้างมานะคะตอนนี้กลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แต่อันนั้นก็ทำดีนะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็สนุกค่ะสนุกมากพี่ฉอดเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูแลในเรื่องของบทนะคะมันก็บอกว่า เวลาทำบทละครซีรีส์ที่มันสามารถเอาข้างในของมนุษย์ออกมาได้มันเป็นความสนุกจริงๆและมันเป็นชีวิตคนจริงๆค่ะคือเราไม่ได้บอกว่าใครถูกผิดหรือว่าดีเลวเสมอไป แต่มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนมีข้างในของตัวเองยังไง แล้วก็อยากจะนำเสนอออกมาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไงก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าคนวันนี้มีความเอาแต่ใจตัวเองสูงมากเพราะทุกคนก็จะอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการงั้นบางทีเราก็อาจจะไปทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ว่าก็ทำก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับสังคมยุคปัจจุบันแล้วก็ ดูสนุกสนุกมันก็จะสนุกดูให้แซ่บมันก็จะแซ่บแต่ดูแล้วคิดว่ามันให้อะไรมันก็จะให้อะไรตามสไตล์ของพวกเราเรามักจะทำงานแบบนี้เสมอนะคะ อยากให้ดูกันค่ะอยากให้ติดตามดู